รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ครัวลั่นทุ่งวันนี้จะพาไปดูสวนมะพร้าวในย่านจังหวัดสมุทรสงคราม โดยวันนี้จะพานายปอ อรรณพไปโค่นต้นมะพร้าวที่มีอายุถึง สามสิบ ปี ด้วยความสูงกว่า สามสิบ เมตร วิธีการจะยากง่ายยังไง ต้องรอชมกัน แต่ก่อนอื่นแขกรับเชิญของเราดูจะเร่งรีบเป็นพิเศษ มีเหตุอันใดอยากรู้ต้องดูกันเองนะจ๊ะ
เดี๋ยวผมเร่งให้ครับพี่ น่าจะทันแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเร่งรายการเขาให้ครับพอดีพอดีมาถ่ายรายการต่างจังหวัดแล้ววันนี้ผมถ่ายสองจังหวัดด้วยอ่ะ
นี่ไง
โอเคโอเคครับพี่เดี๋ยวผมโทรกลับครับครับ
ฮัลโหลนะ
ครับพี่
ปอสวัสดี
สวัสดีครับพี่เอสวัสดีแฟนๆรายการครับผมพี่เอเราเราไปสองจังหวัดเลยเหรอวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วย ฮะ จริงลูกทำไมอ่ะเขาไม่ได้ดิวหนูมา
ก็ผมเห็นรายการรายการเนี้ยคือดาราคนอื่นเขาก็มาจังหวัดเดียวไปที่เดียว
ปอปอมาแล้วยังไงมันก็ต้องให้คุ้มอ่ะแล้วก็จริงๆอ่ะ
แต่ผมแต่ผมมีงานต่อตอนเย็นมันจะทันเหรอพี่
พี่จะพยายามเร่งให้สุดตัวเลย
แล้วเดินทางระหว่างจังหวัดอีกเราต้องเดินทางกี่ชั่วโมง
ใช่ครับลูก ใช่ใช่ใช่เนี่ยงานเขาเยอะมากนะครับคุณผู้ชมอันนี้เลียวไปเลยนะบอกตรงๆเลยนะในขณะที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นี่นะครับนี่ครับคุณผู้ชมอันนี้คือจังหวัดราชบุรี
ครับครับผม ครับ ใช่ใช่ตอนนี้เราอยู่ราชบุรีที่อำเภอดำเนินสะดวกเมื่อกี้ผ่านผ่านดำเนินมาเลย
อำเภอ ดำเนินสะดวก ใช่ไหมลูก
ครับผม
เนี่ยหมาดำเนินสะดวกยังเห่าอยู่เลยนะฮะตอนนี้
ครับผม หยุดเว้ย เอาเอาเห่าใหญ่เลย
เอางี้ดีกว่าปอเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้ารายการกันเลยแล้วเดี๋ยวพี่จะพาหนูเนี่ยนะไปไหว้พระก่อนแล้วก็ไปหาวัตถุดิบชั้นเยี่ยมแล้วก็เข้าครัว
ครับพี่เอ ครับ ครับผมแต่ว่าเราต้องไปที่สมุทรสงครามก่อน
สมุทรสงครามที่บาง
ก็ต้องเดินทางจากตรงนี้ไปอีก
ไปบางคนทีสมุทรสงครามนะครับจากดำเนินสะดวกไปไป
โอเค ได้ครับผม ไป
ไปลูกไปเอาละปอ
ครับ
มา
ไหนขึ้นรถตรงไหนพี่
ไม่ต้องขึ้น
อ้าว
ตอนเนี้ยเราอะถึงอำเภอบางคนทีแห่งจังหวัดสมุทรสงครามแล้วครับ
ตลก <laughs> ใช่เหรอพี่เอ
ใช่
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
เดินสามเก้าเนี่ยนะถึงแล้วเหรอ
ใช่ แสดงว่าเราทำตามสัญญานะพาหนูมาครบสองจังหวัดนะ
เอาเหรอ สองจังหวัดแล้วเหรอตอนเนี้ย
สองจังหวัดแล้วครับคุณผู้ชมครับ
อ้าวโอเค ผมโล่งใจไปหน่อย
ข้ามสะพานมาข้ามแม่น้ำมานี่คือเขตแบ่งของจังหวัดเท่านั้นเอง
อ๋อคือ แค่คลองเล็กๆแค่นี้เองเหรอครับ
คลองแค่นี้เอง
โอ้ยผมก็ตกใจคิดว่าต้องเดินทางไกล
พี่ยังตกใจเลยบอกเองเองจะถ่ายยังไงวะสองจังหวัดมันจะได้เหรอวะ
ครับ เออหมาหมาราชบุรียังเห่าอยู่เลยนะครับตอนนี้
เออ นะ มา มาปอ
โอ้ย
เรามาหาผู้รู้กันดีกว่า ไอ้นี่ไอ้นี่ตกใจมากพี่แอผมมีคิวนะ
ใจ เออ
เออนะ ไปปอ
ครับผม
มาหาท่านเจ้าอาวาสกันเห็นเขาบอกว่ามีโครงการดีๆใช่นี่นี่นี่ไงมานมัสการครับพระเดชพระคุณครับ
นี่ไง น่าจะใช่อันนี้แน่เลย
เจริญพรครับโยม
ใช่ครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณเอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
ลุงทอง
อ่าจำกันได
ลุงท้องสวัสดีผู้ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะ
เออ
สวัสดีครับผม
ครับ นี่แนะนำกันหน่อยเป็นทางการนะครับนี่ก็คือพระครูประหลัดเจริญคเวสโกนะครับเจ้าอาวาสของวัดดอนมโนรา
ครับ
ครับผมเจริญพร
นะครับ
อืม
ครับ
พระคุณท่านครับ
ครับผม
ผมผ่านมาทางนี้พอดีมาถ่ายรายการครัวลั่นทุ่งด้วยเห็นชาวบ้านบอกว่ามีโครงการดีๆเกิดขึ้นเหรอครับ
ครับ ครับผมก็เป็นโครงการที่ ช่วยเหลือช่วงผู้ประสบภัยโควิด
ฮะ
อ๋อ
วัดเป็นศูนย์กลางของประชาชน
ครับ
น่า
เป็นที่พึ่งของประชาชนก็จะได้เรียกว่าปลูกผัก
ฮะ
แจกญาติโยมที่ได้รับผลกระทบจริงๆส่วน
อ่าแล้วเขาบอกว่าคือนั่งเรือไปแจกตามบ้านเลยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ชื่อโครงการนะน้องปอโครงการชื่อเต็มๆว่า
ครับ
สวนครัวนำสุขพอเพียงเพื่อเพียงพอ
วันนี้มีมีโครงการว่าจะตัดกันไหมฮะเห็นถือกระจาดตะกร้ามาครับ
มีครับมีครับมี
ตัดได้ไหมครับ
ก็ก็
ตัดได้เลยครับ
ก็เชิญชวนคุณเอและคุณปอด้วยนะครับไปร่วม
เนี่ยเดี๋ยวผมจะช่วยตัดด้วย
ช่วยช่วยกันตัด
กันตัดเดี๋ยววันนี้เราจะออกแจกด้วยกัน
จริงไหมครับผมขอร่วมด้วยนะครับ
จริง
ได้ครับเจริญพรครับ
ผมขอสาธุอนุโมทนาไปกันปอไป
โครงการดีมากอย่างนี้
ครับ
เออตัดกันดีกว่าไป
ต้องร่วม
และนี่ก็คือโครงการสวนครัวนำสุขพอเพียงเพื่อเพียงพอโครงการดีๆของที่นี่เห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจแทนคนในชุมชนนี้ที่รู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันทางรายการก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมดีๆในวันนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีนะครับคุณใครใคร
รู้ไหมนี่ใครรู้ไหมใคร
ขอบคุณ
พี่กุ้ง
เดี๋ยวหยุดขอเคลียร์อะไรขอเคลียร์อะไร
ไผ่นะครับ
ฮัลโหลใครอะ
ไผ่ไชยาครับผม
ใคร chaiya
ใช่ครับผม
ปอเอาไปให้เอาไปให้
สวัสดีจ้ะแม่อันนี้ถั่วนะจ๊ะเจ้าวัด
มีถั่วฝักยาวเก็บมาสดๆเลยนะเอาไปทำกับข้าวกินกันเนาะ กินไข่วันละฟองร่างกายจะต้องแข็งแรงแข็งแรงกินทั้งไข่ขาวไข่แดงกินทั้งไข่ขาวไข่แดงร่างกายแข็งแรงกันทั่วทุกคน
และเราก็ล่องเรือมาจนถึงจุดมุ่งหมายของเรานั่นก็คือสวนมะพร้าวครูพงศักดิ์มาดูกันดีกว่าว่านายปอของเราจะได้กินยอดมะพร้าวอย่างที่ตั้งใจไว้ไหม โอ้ย
นะเออ ไป
นะอ่ะเรามา
ร้อนจังเลยครับ
แหม แหม อะไรนะครับลูก
มันร้อนนะครับอากาศที่เนี่ยแบบไม่ค่อยได้เลย
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ
เขาบอกมาเขาบอ้กว่าให้นิดนึง
มา
ฮะ
ไอ้จริงเหรอไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอ้า นี่
มามามาเดี๋ยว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 ให้
ไหน
แท็กซิก
สลับฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ยืนสลับฝั่ง มาฝั่งนี้ เออ โอ้
โอ้
อุตส่าห์จะเล่นมุกยืนผิดฝั่ง
เดี๋ยว
โธ่
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูของสูงที่เราต้องการ
ไป
ของสูงครับเล่นของสูงอะครับ
ครับ เล่นของสูง
เล่นของสูงกันดีกว่านะ
นี่คุณเอ น้องปอ
โอ้คิดว่าไปไกล
นี่ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละต้นนี้นะครับ
อืม
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นมายังไง
อืม
อืม
ให้ดูวิธีกว่าจะได้มะพร้าวแต่ละยอดเนี่ย
ครับ
อ่า
มันลำบากขนาดไหน
ครับ
พันพันไหนตัดได้บ้างครับผมปกติแล้วอะ
จริงๆมะพร้าวทุกชนิดเราทานยอดได้
อ๋อเหรอไม่ใช่
มะพร้าวที่เรามีคือมะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวแกง
มะพร้าวน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ย
มะพร้าว น้ำหวานอะไรพวกนั้นแต่ทุกชนิดเราเอานำมาประกอบอาหารได้
อ่า แล้วยอดมันรสชาติเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกัน
อ่า
เหมือนกันเพียงแต่ว่ายอดอ่อนยอดแก่และยอดเล็กยอดใหญ่
ครับผม
อ่า
แต่ว่าโดยความได้เปรียบคือถ้ายอดใหญ่ต้นสาวมันก็จะดีกว่ามันก็จะจะกรอบหวานอะไรกว่านิดนึงแต่ว่าถามว่ารสชาติไม่แตกต่าง
หวานกรอบ
ครับผม
ครับ
ครับแต่วันนี้เป็นมะพร้าวต้นที่แก่มันหมดสภาพแล้วไม่ให้ลูกผมแล้วอ่าเรามีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการตัดอย่างผมคุณเอเนี่ยตัดไม่ไหวหรอก
โอ้ยแล้วเห็นถือเชือกมาใจหายเลย
เราก็คิดว่าจะต้องปีน
นึกว่าผมตัดเอง
ใช่
โอ้ฮีโร่เขาบอกออกตอนแรกกับตอนจบแค่นั้น <laughs> ผ่ายอดนะ เขาจะปลูกทีๆแล้วต้นประมาณนั้นอะประมาณต้นนั้นอะ
ประมาณต้นนั้นพอ
พอ
ถ้าขายยอด
ผ่ายอด
เพื่อที่จะได้ตัดได้ตลอดนะ
อ่ะใกล้แล้วใกล้จะล้มแล้วสังเกตนะไปแล้ว
เสียวอะ
ไปแล้วโอ้ย
แล้ว
โอ้ย
เรียบร้อย
โอ้
อ่ะดูดูนะครับเนี่ยเนี่ยคือคือการเพื่อจะเอาข้างใน
เรามาถึงจุดสุดยอดแล้วนะครับ
ครับลำพังลำพังเราข้อไม่ไม่พอเนี่ยนะล้าแล้วแต่ต้น
แต่พี่ต้นนี่แข็งแรงมาก
พี่ต้นเนี่ยโหไม่ต้องห่วงดูมีดเขาสิ
เหรอ
เออ
ถามมันด้วยว่ามันเหนื่อยไหมล่ะ
สั่นหมดแล้วน่ะ
เออ <laughs> อ่ะ
เออนั่นไง
ทีนี้ ยอดมะพร้าวอ่อนเนี่ยมันนอกจากอร่อยอย่างเดียวนะสาร
โอ้ขอบคุณครับ
อ่ะ
อาหารมันก็มี
เหรอครับมีประโยชน์เหรอครับ
ครับ มี
มีแคลเซียม
มีแคลเซียม
ฮะ
วิตามินเอ
ครับ
นะครับวิตามินซีก็มี
ครับ
อ๋อมี
นะครับ
มีหลายอย่างเลยอะครับ
มีมีแล้ว
ไม่น่าเชื่อเนาะ
แล้วมันมันให้รสหวานด้วยมันจะเป็นน้ำตาลพวกเล็กโตสอะไรพวกนี้
แลคโตส
มีครับ
นะ
พี่ต้น
มันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เลาะเลาะเสร็จแล้วเอาส่วนที่ มันกรอบกรอบหวานหวานนะให้คุณเอกับคุณปอลองชิมดู
ได้ครับ
ฮะ
อ๋อมันชิมได้สดๆเลยด้วยครับ
กินได้สดๆครับ
โอ้ยสวยโอ้คนเราเนาะกว่าจะได้กินยอดมะพร้าวกันเนาะ
ครับ
อย่ากินทิ้งกินขว้างนะคุณผู้ชมนะ
ราคาแพงไหมครับเขาขายกันนะปกติ
ยี่ห้าไซส์เนี้ยครับ
ล้อโลละยี่สิบห้าบาท
โลยี่สิบห้าบาท ครับ
อันนี้ถือว่าถือว่าถูกหรือแพงครับในยุคนี้
มันยอดใหญ่ๆวันนี้ส่งโลสิบแปดบาท
โอ้นี่ปอกยากเหมือนกันนะ
โอ้มันหลายจักเหมือนกันว่ะเออพี่ต้นขอบคุณมากนะพี่นะ
มันไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย นี่กินได้แล้วเหรอ
ได้ครับ
อ๋อมันออกมาเป็นอย่างนี้เหรอออกมาตามกาบมันเล็กๆใช่ไหมฮะ
ที่ถือไปกันนั่นแหละ
สักคำ
เฮ้ยกรอบ
กินได้ครับหอมหวาน
อืม
เป็นไงปอ
อร่อยครับ
หอมหวานไหม
หอมแล้วมันมีกลิ่นมะพร้าวนิดนึงด้วย
นี่ครับ
เหมือนกลิ่นจาวมะพร้าว
ขอบคุณครับ
ใช่ใช่
กินกินจากตรงไหนไปวะ
ทั้งหมดแล้วครับ
นี่นี่พวกนี้จะทานได้หมดนะครับนะฮะ
นี่อันนี้ดูอ่อนมากเลยอ่ะ
ดูก็ยิ่งยิ่งยิ่งใกล้ยิ่งลึกเข้าไปยิ่งอ่อนนะครับนี่แหละครับที่เราจะไปทำเป็นเมนูอาหารให้คุณเอและคุณปอทานวันนี้นะครับ
ยิ่งลึกเข้าไปไง พี่พงษ์แล้ววันนี้เมนูอะไรครับ
อ๋อวันนี้แหละครับแกงเหลืองยอดมะพร้าวปลาดุกทะเล
นี่
เฮ้ย
ต้มกะทิยอดมะพร้าวกุ้งแม่น้ำ
โอ้โห ได้กินของอร่อยๆแล้วครับในช่วงหน้ากับครัวลั่นทุ่งนะครับ
อืมอร่อยมาก
และช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ เอส โอ เอ็ม ขอดีทิเบตแอนด์ภูฏานผสานพลังถั่งเช่าสองสายพันธุ์เทียบเท่าถั่งเช่าชนิดบดผงถึง สามพัน มิลลิกรัม ช่วงหน้าห้ามพลาดกับเมนูลั่นทุ่งสุดอร่อยจากยอดมะพร้าววัตถุดิบชั้นเยี่ยมรสชาติและวิธีการทำจะยากง่ายขนาดไหนเดี๋ยวรู้กันรอสักครู่เดียวนะจ๊ะ